โอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น Roblox Map Draw me หรือว่าฉันในภาษาไทยนั่นเอง ก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสามก็อาจจะพูดดังไม่ได้เท่าไหร่ แต่ก็จะพูดให้ได้ อืมเขาน่าจะกำลังแข่งรอบกันอยู่นะ แต่ฉันไม่รู้ฉันจะทันหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองดู วันนี้เรามีชิบหายแล้ว เอาเอาหัวใจไปก่อน ให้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 หัวใจให้หัวใจ คือวาดไม่ทันแล้ว Oh my god Oh my god จะห้าดาวจ้ะอายุเอาไปเลยสามชอบของคนเมื่อกี้มากกว่าอันนี้สองอุ้ยคนนี้ได้อ่ะสามสามสามหมดหายไปไหนอ่ะอ่ะเอาไปสองก่อน โทษค่ะ ขอโทษสังคม แต่มันไม่ค่อยตรงโจทย์นะไปสองแล้วกัน โอเคเรามาในรอบต่อไปแล้ว โอเคเราก็จะวาดสุดฝีมือที่เราทำได้แล้วกันเพราะเราก็ไม่ได้วาดรูปสวยอะไรนะไม่ไม่น่าทันแล้วแหละใส่เงาใส่เงาเยี่ยใส่เงาไม่ใช่ว้าไม่น่าทันแล้วอ่ะใส่ปิ๊งปิ๊งให้โอ้ยไม่ทันโอ้ยมือมือช้าไปหน่อยสงสัยตีสามแล้วมึนๆห้าดาวก็ได้อยู่ก็ต้องก็ต้องโจทย์ก็ต้องโจทย์อ่ะให้ไม่อะไร iPad ให้อ่ะอันนี้ของเรา เละมากเป็นเราเราให้ตัวเองสองนะเราไม่ไหวละเฮ้ยมีคนกดใจเอ้ยกดชอบละอืจริงเหรออาจจะก็ต้องก็ต้องก็ต้องโจทย์อ่ะให้สี่ดาวนะนี่ของเราจะได้เท่าไหร่ลุ้นไหมเฮ้ยท่านที่สองอ่ะอีกตาเดี๋ยวเอาไปไว้ อี พี สองแล้วกัน